ซัปโปโรยันเลขสองไม่มีแผนดึงนักเตะอาเซียนเข้าทีม เผยสี่สาเหตุสี่สโมสรไทยเสริมทัพกันอย่างหนัก ความเคลื่อนไหวทรูแบงค็อกในฤดูกาลหน้าบุรีรัมย์กับภารกิจล่าเงินรางวัลทุกรายการ การพิจารณาโทษฟุตบอลนัดชิงรีโว่คัพ อัปเดตวงการฟุตบอลไทย ตลาดการซื้อขาย รายละเอียดข่าวไปเช่นไร ติดตามได้ในช่องนิรันดร์บอลไทย นิรันดร์บอลไทย เรื่องราวของฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทยแลนด์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทย ช่องนิรันดร์บอลไทยกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มอัปเดตข่าวแรกกันเลยครับ สโมสรซัปโปโร ยืนยันเลขสองไม่มีแผนดึงนักเตะไทย เวียดนามหรือนักเตะอาเซียนเข้าทีมอย่างแน่นอนครับ โดยรายงานของฮิโรคัตสึครับมิคามิครับผู้จัดการทีมทั่วไปของสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรครับออกมายืนยันว่าการเสริมทัพในเลขสองจะไม่เสริมผู้เล่นเกมรุกจากไทยและเวียดนามตามรายงานข่าวที่ออกมาครับ การเสริมทัพรอบนี้ผมขอแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้การเจรจากำลังดำเนินไปถึงขั้นตอนสุดท้ายที่มีนักเตะหลายคนรวมทั้งนักเตะชาวต่างชาติคนอื่นๆครับสถานการณ์ของคอนซาโดเลซัปโปโรขนาดนี้ถือว่าลุ้นในการตกชั้นอย่างเต็มตัวครับแข่งไป สิบเก้า นัด ผลต่างประตูได้เสียลบ ยี่สิบสาม ประตูครับมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนนครับ ส่วนตารางคะแนนอันดับหนึ่งของศึกฟุตบอลเจลีกในขณะนี้ทีม เอฟ ซี มาซิดาเซเวียครับแข่งไป สิบเก้า นัดมี สามสิบเก้า คะแนนครับอันดับที่สองคาชิมะแอนเลอร์ครับแข่ง สิบเก้า นัดมี สามสิบเจ็ด คะแนนครับและอันดับที่สามครับกัมบะโอซาก้าครับแข่งไป สิบเก้า นัดมีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนนครับฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรครับถือว่าขณะนี้อยู่ช่วงวิกฤตเหมือนกันครับกับการลุ้นหนีตกชั้นครับและทีมถัดจากคอนซาโดเลซัปโปโรขึ้นไปก็จะมีทีมโชนันเบนบาเล่ครับอันดับที่ สิบแปด ครับแข่งไป สิบเก้า นัดมี สิบห้า คะแนนครับและทีมเกียวโตซังงัน เอฟ ซี ครับ แข่งไป สิบเก้า นัดมี สิบสี่ คะแนนครับก็ต้องติดตามดูครับว่าทีมของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติจะไหวไหมครับกับฤดูกาลของเจลีกนี้หรือว่าต้องไปเริ่มต้นใน เจ ทู ในฤดูกาลหน้าครับ ต่อมาเรามาดูเหตุผลของสี่สโมสรใหญ่ในไทยลีกครับกับการเสริมทัพอย่างหนักเพราะอะไรถึงเสริมทัพขนาดนี้ครับ ในฤดูกาลหน้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับ เรามาดูสโมสรแรกของไทยครับอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในการลุ้นแชมป์ต่างๆในศึกฟุตบอลครับทั้งในประเทศและต่างประเทศครับมีอะไรบ้างครับถ้วยแรกครับของบุรีรัมย์คือถ้วยไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพครับ ถ้วยต่อมาคือถ้วยไทยลีกหนึ่งครับ ถ้วยต่อมาครับคือถ้วย เอฟ เอ คัพครับ ถ้วยต่อมาคือถ้วยลีกคัพครับถ้วยต่อมาครับถ้วยชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือช้อปปี้คัพครับและถ้วยสุดท้ายที่บุรีรัมย์จะทำการล่าถ้วยรางวัลก็คือถ้วยชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือ เอ ซี แอล Elite Cup ครับ ก็ถือว่าหลายถ้วยอยู่เหมือนกันครับสำหรับสโมสรแชมป์เก่าไทยลีกอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เรามาดูส่วน ของรองแชมป์ในศึกไทยลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาครับอย่าง True Bangkok United ครับว่ามีสิทธิ์ลุ้นถ้วยอะไรบ้างครับถ้วยแรกของ True Bangkok ที่มีสิทธิ์ลุ้นในการคว้าถ้วยแชมป์รางวัลครับก็มีอย่างถ้วย Thailand Champion Cup ครับที่ต้องไปดวลกับทีมบุรีรัมย์ครับที่ก็ยังไม่รู้ว่า สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกจะเลื่อนโปรแกรมมาแข่งขันเหมือนเดิมหรือจะยืนยันตามเดิมครับจะจัดการแข่งขันในช่วงกลางฤดูกาลเหมือนเดิมครับกับถ้วย Thailand Champion Cup ครับถ้วยต่อมาครับที่ True Bangkok มีสิทธิ์ลุ้นครับคือถ้วยไทยลีกหนึ่งครับถ้วยต่อมาคือถ้วย เอฟ เอ คัพครับ ถ้วยต่อมาคือถ้วยลีกคัพครับถ้วยต่อมาคือถ้วยชิงแชมป์สโมสรเอเชียอีลิท หรือ เอ ซี แอล สอง ครับ ถ้าชนะซานตงไทซานทรูแบงคอกก็จะได้เล่นในรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติ เอ ซี แอล Elite ครับแต่ถ้าแพ้ซานตงไทซานก็ต้องลงมาเล่นกับการท่าเรือ ใน เอ ซี แอล สอง ครับ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียครับ ส่วนสโมสรต่อมาก็คือสโมสรการท่าเรือครับเรามาดูว่าการท่าเรือมีลุ้นในถ้วยอะไรบ้างครับถ้วยแรกครับคือถ้วยไทยลีกหนึ่งครับ ถ้วยที่สองคือถ้วย เอฟ เอ คัพครับ ถ้วยที่สามคือถ้วยลีกคัพครับ และถ้วยสุดท้ายคือถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสองครับที่การท่าเรือมีสิทธิ์ลุ้นในการคว้าถ้วยรางวัลครับ และสโมสรสุดท้ายครับที่เสริมตัวโหดมากๆเลยครับอย่างสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับ เรามาดู บี จี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า มีลุ้นถ้วยอะไรบ้างครับถ้วยแรกคือถ้วยไทยลีกหนึ่งครับ ถ้วยที่สองคือถ้วย เอฟ เอ คัพครับถ้วยที่สามคือถ้วยลีกคัพครับและถ้วยที่สี่คือถ้วยชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือช้อปปี้คัพครับแต่ละสโมสร เลยต้องจัดหนักจัดเต็มกับการเสริมตัวผู้เล่นเข้ามาในสโมสรตัวเองครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไมสโมสรแต่ละสโมสรต้องเฟ้นหานักเตะเข้ามาเป็นจำนวนมากๆครับเพราะมีหลายทัวร์นาเมนต์เหลือเกินครับในฤดูกาลหน้าครับถ้า squad ทีมเล็กก็คงลำบากครับในการแข่งขันแต่ละ ทัวร์นาเมนต์ที่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันครับเรามาดูส่วน แชมป์ไทยลีกหนึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างบุรีรัมย์ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดฤดูกาลหน้ามีลุ้นเงินรางวัลถึงหนึ่งร้อยล้านบาทก่อนนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยอดทีมแห่งศึกไทยลีกน่าสนใจไม่น้อยในการตะลุยศึกฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับถือเป็นปีที่ท้าทายเพราะจะต้องลงทำการแข่งขันถึงหกรายการครับทั้งในประเทศและระดับภูมิภาคและระดับทวีปเอเชียครับถ้วยแรกครับอย่างถ้วยของ Thailand Champion Cup ครับมีเงินรางวัลให้กับแชมป์ถึงหนึ่งล้านบาทครับถ้วยที่สองถ้วยไทยลีกหนึ่งครับทีมแชมป์ได้เงินรางวัลสิบล้านบาทครับถ้วยที่สามถ้วย เอฟ เอ คัพครับ แชมป์ได้เงินรางวัลห้าล้านบาทครับ ถ้วยต่อมาครับถ้วยลีกคัพครับแชมป์ได้เงินรางวัลห้าล้านบาทครับ และถ้วยต่อมาครับถ้วยชิงแชมป์สโมสรอาเซียนครับหรือช้อปปี้คัพครับทีมแชมป์ได้เงินรางวัลถึง สิบแปดจุดสาม ล้านบาทครับถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับถ้าบุรีรัมย์สามารถทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศและถ้าได้เป็นแชมป์ครับได้เงินรางวัลอยู่ประมาณ สามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทครับแน่นอนว่า หก รายการที่ลงทำการแข่งขันเม็ดเงินที่ได้รับแตกต่างกันไปครับแต่ถ้าหากประสบความสำเร็จและมีโอกาสที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะคว้ารายได้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สูงสุดถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทครับหากสามารถคว้าแชมป์ในประเทศไทยได้ทั้ง สี่ ถ้วยและแชมป์สโมสรอาเซียนรวมไปถึงการผ่านเข้ารอบลึกๆในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียครับ รายการชิงแชมป์สโมสรอาเซียนทีมแชมป์จะได้รับเงินรางวัลถึง สิบแปดจุดสาม ล้านบาทครับแต่มีเงินสนับสนุนและเงินโบนัสเพิ่มเติมให้กับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันอีกต่างหากนะครับขณะที่ฟุตบอลชิงแชมป์ สโมสรเอเชียครับ แชมป์จะได้เงินรางวัลสูงสุดถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทครับซึ่งตามศักยภาพของทีมทั้งทวีปแล้วอาจจะมองไปถึงเรื่องแชมป์คงไม่ง่ายครับแต่ถ้วยนี้บุรีรัมย์การันตีในการเข้ารอบการแข่งขันแล้ว ยี่สิบเก้าจุดสาม ล้านบาทครับหากผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะได้เงินเพิ่มอีก เจ็ดจุดสาม ล้านบาทครับ นอกจากนั้นครับยังมีเงินโบนัส ชนะเสมอและเงินเดินทางเพิ่มเติมให้ฐานะทีมเยือนอีกจำนวนหนึ่งครับ ตัวเลขเบื้องต้นหากผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายบุรีรัมย์จะรับทรัพย์ในถ้วยเอเชียประมาณ สี่สิบ กว่าล้านครับ เงินรางวัลถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับ แชมป์ได้ สามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทครับรองแชมป์ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านบาทครับโบนัสเข้ารอบรองชนะเลิศ ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาทครับ โบนัสเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศประมาณ สิบสี่จุดหก ล้านบาทครับโบนัสเข้ารอบ สิบหก ทีม เงินรางวัลประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านบาทครับ รอบแบ่งกลุ่ม แปด ทีมครับเงินรางวัลประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสาม ล้านบาทครับถือว่าเงินรางวัลสูงเลยครับกับการลงทุนคว้านักเตะเข้ามาเสริมทัพของทีมสโมสรปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็ต้อง ตามลุ้นตามเชียร์ครับสโมสรไทย ว่าจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับต่อมาเรามาดูความเคลื่อนไหวของทีมรองแชมป์ครับอย่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับสโมสรแข้งเทพครับได้สิทธิ์เป็นตัวแทนสโมสรไทยครับลงเล่นในรายการ เอ ซี แอล Elite ครับในรอบเพย์ออฟครับในฐานะแชมป์ เอฟ เอ คัพครับซึ่งจะต้องไปเยือนสโมสรจากจีนในวันที่ สิบสาม สิงหา แข่งขันแบบนัดเดียวครับทีมชนะจะได้เล่นในถ้วย เอ ซี แอล Elite และได้เงินสนับสนุนทีมประมาณ สามสิบ กว่าล้านบาทเลยทีเดียวครับส่วนทีมแพ้ก็ต้องลงไปเล่นถ้วย เอ ซี แอล สอง ครับรอบแบ่งกลุ่มครับรับเงินสนับสนุนประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทครับและดูโปรแกรมไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ทางสมาคมและบริษัทไทยลีกออกมา หรือนัดแรกแข่งในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทำให้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับจะมีเกมการแข่งขันจริงเพื่อ set up ระบบการเล่นของทีมอย่างเป็นทางการแค่เพียงหนึ่งนัดครับหากรายการ Thailand Champion Cup แข่งตามกำหนดก่อนลีกครับเปิดหนึ่งสัปดาห์จะรวมเป็นสองเกมทีมนี้ได้มีเกมการแข่งขันจริงก่อนบุกเยือนสโมสรจีนอย่างสโมสรซานตงไทซานครับข้อต่อมาครับแม้ว่าแบงค็อกยูไนเต็ดจะมีการ pre-season อาจจะมีเกมอุ่นเครื่องสำหรับทดลองระบบการแข่งขันของทีมแต่ละเกมครับแข่งขันจริงกับเกมอุ่นเครื่องจะมีความแตกต่างกันครับทั้งเรื่องของเนื้อหาของเกมและสภาพร่างกายของนักกีฬาที่ต้องไล่ระดับก่อนเข้าฤดูกาลจริงครับต่อมาครับสองเกมข้างต้นอาจจะเป็นเกมที่สำคัญมากๆสำหรับทรูแบงค็อกครับ เนื่องจากทีมมีการปล่อยชุดผู้เล่นเกมรุกต่างชาติออกไปทั้งโมต้าวันเดอร์หลุยอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับความสัมพันธ์ในทีมอีกที และอีกสักระยะหนึ่งครับลีกจีนและทีมช่วงหลังๆอาจดูมาตรฐาน drop ลงไปครับแต่ซานตงไทซานคือหนึ่งทีมคุณภาพของไชนีสซุปเปอร์ลีกครับซึ่งมีกุนซืออย่างซอยคึงฮีครับกุนซือชาวเกาหลีใต้ครับ คุมทัพปีที่ผ่านมาครับและพาทีมเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียและประเด็นที่สำคัญคือช่วงเวลาของการเพลย์ออฟดังกล่าวเป็นช่วงที่ ลีกจีนยังทำการแข่งขันครับ เข้าสู่นัดที่ ยี่สิบสอง ครับสภาพร่างกายในฤดูกาลอาจจะดูแข็งแกร่งกว่า สโมสรไทยอย่างแน่นอนครับแต่ทีมที่อยู่ในฤดูกาลแข่งขันจะได้เปรียบกว่าทีมที่แข่งขันช่วง pre-season ครับในแง่ความพร้อมและสภาพความร่างกายและความสัมพันธ์ในทีมและเชิงแท็กติกครับสิ่งที่สำคัญในการออกสตาร์ทเตรียมทีมช่วง pre-season ครับจะยกระดับทีมได้เร็วสักแค่ไหนครับสำหรับสโมสรทรูแบงค็อกครับต่อมาเรามาอัปเดตข่าวสรุปผลการประชุมคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทครั้งที่ สิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับโดยเพจ เอฟ เอ ครับได้ลง ข้อความไว้ในเพจว่าถึงเรื่องการลงโทษสโมสรฟุตบอลที่ทำการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลรีโว่คัพครับที่ผ่านมาระหว่าง บี จี ปทุมกับเมืองทองยูไนเต็ดครับ มีอะไรบ้างครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทจัดการประชุมครั้งที่ สิบสาม ครับ โดยมีนายวัชรินทร์ ภานุรัตน์ครับประธานและพิจารณาเหตุการณ์ไม่ปกติของการแข่งขันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศรายการรีโว่คัพคู่ระหว่างสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดกับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับ เหตุการณ์ที่หนึ่งครับที่ คณะพิจารณาวินัยมารยาทครับได้ทำการลงโทษไว้ครับคือก่อนการแข่งขันครับกองเชียร์สโมสร บี จี ปทุมสวมชุดดำโบกธงเชียร์รวมตัวกันจุดพลุแฟร์ครับบริเวณฝั่งอัฒจันทร์โซนเอ็นครับเหตุการณ์ที่สองครับก่อนการแข่งขันครับ กองเชียร์สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดบริเวณโซน เอส ครับรวมกลุ่มกันร้องเพลงเชียร์และจุดพลุแฟร์ครับเหตุการณ์ที่สามครับหลังจบการแข่งขันในช่วงพิธีมอบถ้วยรางวัลครับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดลักลอบนำพลุแฟร์เข้าไปบนอัฒจันทร์ฝั่งโซน เอส ครับและจุดพลุแฟร์ปรากฏเป็นกลุ่มควันและมีการยิงพลุวิถีโค้งจากอัฒจันทร์ตกลงใส่สนามและบริเวณรอบนอกของสนามการแข่งขันครับส่วนเหตุการณ์ที่สี่ครับหลังจบเกมการแข่งขันครับเสร็จสิ้นพิธีมอบถ้วยรางวัลมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทระหว่างกองเชียร์สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดและกองเชียร์สโมสรบีจีปทุมครับบริเวณกิจกรรมโซน อี ครับมีการใช้วัตถุทำร้ายตอบโต้กันไปมาครับ เหตุการณ์ที่ห้าครับในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับหลังจบพิธีการมอบรางวัลครับในสนามแข่งขันได้รับแจ้งเหตุจากทีมรักษาความปลอดภัยว่ามีความเสียหายของรถกระบะครับของประชาชนที่จอดอยู่บริเวณพื้นที่ด้านหลังอัฒจันทร์โซน เอ็น ครับเกิดเหตุไฟไหม้เสียหายทั้งคันจากการจุดพลุแฟร์ของกองเชียร์ครับเรามาดูผลพิจารณาโทษที่ทาง เอฟ เอ ได้ลงโทษกลุ่มกองเชียร์ทั้งสองทีมครับ คณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทได้ประชุมเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นครั้งที่สองโดยพิจารณารายงาน ของผู้ควบคุมการแข่งขันรายงานของฝ่ายจัดการแข่งขันคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ประสานงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่แถลงการจัดการตำรวจภาคหนึ่งพร้อมดูภาพและคลิปเหตุการณ์ประกอบกันได้ มีความเห็นว่าเหตุการณ์ที่หนึ่งและเหตุการณ์ที่สองกองเชียร์ทั้งสองสโมสรมีการจุดพลุแฟร์ ก่อนการแข่งขันนั้นเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมในสถานการณ์จากการแข่งขันและการแข่งขันนัดดังกล่าวเป็นรอบชิงชนะเลิศเป็นนัดที่สำคัญทำให้เกิดภาพลบต่อการแข่งขันสำหรับประชาชนทั่วไปครับ ความสนใจลงโทษกองเชียร์สโมสรทั้งสองสโมสรมีความผิดตามระเบียบ ว่าด้วยการลงโทษบทที่สามบทที่สองข้อที่ สี่จุดสาม ปรับเงินสโมสรละ หกหมื่น บาทครับ เหตุการณ์ที่สามครับในเวลา ยี่สิบจุดหนึ่งหก นาทีครับ ในขณะที่การมอบถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลให้แก่นักกีฬาทั้งสองทีมกองเชียร์สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับได้จุดพลุแฟร์บนอัฒจันทร์ฝั่งเอสครับ ปรากฏเป็นกลุ่มควันจำนวน สิบถึงสิบสอง อันครับและยิงพลุวิถีโค้งจำนวน สี่ถึงห้า อันจากอัฒจันทร์ตกลงสู่ สนามและบริเวณรอบนอกสนามแข่งขันครับโดยมีพลุ ตกในสนามฟุตบอลหญ้าเทียมภายในสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมครับทำให้เกิดความเสียหายเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ในสถานการณ์จัดการแข่งขันครับและการแข่งขันในดังกล่าวเป็นรอบชิงชนะเลิศเป็นหน้าที่สำคัญ ประชาชนทั่วไปให้ความสนใจการกระทำดังกล่าวทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ต่อวงการฟุตบอลไทยครับคณะกรรมการพิจารณาวินัยครับมารยาทจึงมีมติเอกฉันท์ลงโทษกองเชียร์สโมสรเมืองทองมีความผิดตามระเบียบด้วยด้วยการลงโทษบทที่สามหมวดที่สองข้อที่ สี่จุดสาม วรรคที่สองครับปรับเงินอีก หกหมื่น บาทครับและต้องรับผิดชอบต่อค่าเสียหายของทรัพย์สินและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงด้วยครับ เหตุการณ์ที่สี่ครับกองเชียร์ทั้งสองสโมสรก่อเรื่องทะเลาะวิวาทปรากฏในคลิปบันทึกเหตุการณ์โดยทั้งสองฝ่ายพยายามจะเข้ามาทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันครับตอบโต้กันไปมาจึงเป็นกรณีกองเชียร์ ก่อการทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกันครับไม่ใช่เป็นการทำร้ายร่างกายกันเพียงฝ่ายเดียวครับคณะกรรมการพิจารณามารยาทจึงมีมติเอกฉันท์ลงโทษกองเชียร์ทั้งสองสโมสรมีความผิดระเบียบว่าด้วยบทลงโทษบทที่สามหมวดที่สองข้อที่ สี่จุดหนึ่ง วรรคที่สามครับปรับเงินสโมสรละอีก ห้าหมื่น บาทครับ เหตุการณ์ที่ห้าครับ จากการประสานข้อมูลร่วมกันระหว่างฝ่ายรักษาความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ครับและแถลงการตำรวจภาคที่หนึ่งครับที่ได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆครับที่มีเหตุเพลิงไหม้บริเวณหลังโซนเอ็นครับที่มาให้กำลังใจสโมสรบีจีปทุมครับตามบท นิยามกองของกองเชียร์ที่ระบุไว้ว่าระเบียบว่าด้วยการลงโทษครับโดยการจุดพลุของกองเชียร์คนดังกล่าวเป็นการกระทำที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ครับโดยประมาทและเป็นเหตุให้เสียทรัพย์ของผู้อื่นครับกระทำโดยประมาทนั่นเองครับมีความผิดตามมาตราบทที่สามหมวดที่สองข้อที่ สี่จุดสาม วรรคที่สองครับ ถูกปรับเงิน หกหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับแต่เนื่องด้วยสโมสรบีจีปทุมมีการบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้นและเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายกับผู้เสียหายแล้วคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทจึงมีมติเอกฉันท์ลงโทษกองเชียร์บีจีปทุมมีความผิดตามระเบียบว่าด้วยการลงโทษบทที่สามหมวดที่สองข้อที่ สี่จุดสาม วรรคที่สองปรับเงินอีก แปดหมื่น บาทครับ เนื่องจากกองเชียร์สโมสรบีจีเคยถูกลงโทษตามระเบียบการลงโทษบทที่สามข้อที่สอง สี่จุดสาม มาแล้วครับซ้ำซากข้อเดียวกันครับภายในระยะเวลาหนึ่งปีครับ นับแต่นี้การกระทำผิดครั้ง หลังสุดจึงพิจารณาเพิ่มโทษกองเชียร์สโมสรบีจีปรับเงินเพิ่มเป็น สามหมื่น บาทครับโอ้โหปรับป่วมเหมือนกันครับ สโมสรทั้งสองสโมสรครับ จากการจุดพลุแฟร์และทำให้ทรัพย์สินของคนอื่นเสียหายครับถ้าทำแบบนี้ต่อไปครับคนที่เดือดร้อนก็คือสโมสรของท่านด้วยนะครับที่ต้องมารับภาระในการชดใช้ค่าปรับ ในการกระทำอันสิ้นคิดของพวกท่านนะครับเชียร์อย่างอื่นดีกว่าครับวงการฟุตบอลไทยยกระดับไปทางอื่นจะดีกว่าครับ ยกเลิกการจุดพลุแฟร์ได้ยกเลิกไปเถอะครับไม่ต้องมาจุดในสนามการแข่งขันครับอยากจุดก็ไปจุดที่บ้านกันนะครับต่อมาเรามาดูบทวิเคราะห์ของเพจบอลไทยสแตนครับ วิเคราะห์เรื่องทำไมไทยลีกถึงต้องหยุดยาวถึงห้าสิบสี่วันครับข้อที่หนึ่งครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกยังคงให้ความสำคัญกับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครับเพราะเป็นรายการระดับทัวร์นาเมนต์เพียงรายการเดียวที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่สามารถลุ้นแชมป์ได้ครับการหยุดลีกเลขแรกถึงเลขสองแบ่งเป็นสี่ช่วงครับคือช่วงที่หนึ่งครับเก้าวันฟีฟ่าเดย์วันที่สิบเอ็ดถึงสิบเก้าพฤศจิกาครับช่วงที่สองครับหยุดสามวันครับเตรียมอาเซียนคัพวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองพฤศจิกาครับช่วงที่สาม ยี่สิบเก้าวันครับหยุดให้ทัวร์นาเมนต์อาเซียนคัพครับในวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาถึงยี่สิบเอ็ดธันวาครับ ช่วงที่สี่ครับมันหยุดไปอีกสิบสามวันครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในช่วง ยี่สิบสอง ธันวาหกสิบเจ็ด ถึง สาม มกราคม หกแปด ครับส่วนข้อที่สามครับนับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เท่ากับเป็นเวลา ห้าสิบสี่ วันที่หยุดพักก่อนที่ไทยลีกนัดที่ สิบหก หรือนัดแรกของเลกสองเริ่มเตะในวันที่ สี่ถึงห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับข้อที่สี่ครับว่าง่ายๆชิงแชมป์อาเซียนคือตัวแปรหลักเพราะหยุดนานสุดประจวบเหมาะกับ ช่วงหัวที่มีฟีฟ่าเดย์และช่วงท้ายที่เป็นเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับข้อที่ห้าครับถ้าจะให้ไทยลีกกลับมาเตะทันที หลังอาเซียนครับจะติดปัญหาเรื่องการเดินทางและที่พักรวมถึงแฟนบอลเพราะวันเสาร์อาทิตย์คือวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาเป็นช่วงหยุดยาวพอดีครับข้อที่หกครับด้วยเหตุนี้ทำให้ไทยลีกต้องหยุดยาวถึงห้าสิบสี่วันเต็มๆครับ ข้อที่เจ็ดครับ แม้จะหยุดยาวแต่ไม่ได้หมายความว่าทีมชาติไทยจะได้ผู้เล่นชุดใหญ่ไปแข่งขันเพราะตัวหลักจากบุรีรัมย์การท่าเรือทรูแบงคอกติดแข่งสโมสรเอเชียสองนัด ซึ่งกินเวลาของรอบแรกศึกชิงแชมป์อาเซียนยังไม่รวมผู้เล่นต่างชาติอีกครับข้อที่แปดครับฉะนั้นผู้เล่นที่ทีมชาติไทยจะได้แน่ๆคือตัวนักเตะสโมสรอื่นที่ไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกๆของทีมชาติไทยก่อนหน้านี้ครับ ข้อที่เก้าครับนั่นคือการบีบบังคับไกลๆครับให้ทีมชาติไทยส่งผู้เล่นชุดสองไปแข่งขันเหมือนที่หลายๆคนต้องการอยู่แล้วครับ และข้อสุดท้ายข้อที่สิบครับหากไม่ได้แชมป์จะได้รู้กันไปเลยว่าปริมาณนักเตะระดับทีมชาติไทยยังเพียงพอแต่ถ้าหากได้แชมป์นี้อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการจัดปฏิทินไทยลีกในฤดูกาลต่อๆไปครับการวิเคราะห์ของเพจบอลไทยสแตนครับถึงสาเหตุ ในการที่ต้องหยุดลีกถึงห้าสิบสี่วันครับของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับทุกท่านคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับข่าวปิดท้ายครับสโมสรค้างคาวไฟครับเปิดตัวสามแข้งใหม่ร่วมทัพเตรียมพร้อมสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับ สโมสรค้างคาวไฟสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี ครับยังคงเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดประกาศคว้าสามนักเตะใหม่ร่วมทัพเพิ่มอีกสามรายได้แก่รัชนาถอลันไพโรจน์ครับจากสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับทัศนพงษ์หมวดดารักครับจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับและ พลดอนพัฒนพลครับจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับเพื่อเตรียมสู้ศึกไทยลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งรัชนาถอลันไพโรจน์ครับกองกลางวัย ยี่สิบแปด ปีจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดเริ่มต้นอาชีพฟุตบอลกับสโมสรราชบุรีมิตรผลต่อมาถูกปล่อยยืมไปเล่นอาแบกสิงห์บุรีบางระจันในฤดูกาล สองพันสิบแปด ครับและได้ย้ายไปเล่นกับสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลจากการทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีชื่อติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีต่อมาฤดูกาล สองพันยี่สิบ ได้ย้ายไปเล่นกับสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ โอ๊ตทัศนพงษ์หมวดดาลักษ์ครับกองกลางวัย สามสิบสาม ปีจากสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ เล่นได้ทั้งกองกลางและแบ็คขวาครับเริ่มต้นอาชีพฟุตบอลกับสโมสรปราจีนบุรี เอฟ ซี ครับต่อมาได้ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรรังสิต เอฟ ซี จากนั้นฤดูกาล สองพันสิบเก้า ครับได้ย้ายไปเล่นให้กับ บีจีปทุมยูไนเต็ดครับสามารถพาสโมสรคว้าแชมป์ไทยลีกสองก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับเชียงใหม่ เอฟ ซี หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี และทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับส่วนคนสุดท้ายครับ หลวงครับพลดอนพัฒนพลครับแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับเริ่มต้นฟุตบอลกับสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดต่อมาได้ถูกปล่อยยืมไปเล่นกับสโมสรเชียงรายซิตี้ครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด จะย้ายกลับมาสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและมีโอกาสเล่นฟุตบอลรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับได้ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรตราด เอฟ ซี ครับซึ่งเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับจนมีชื่อติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีและเจ้าตัวยังเป็นผู้เล่นสำคัญของสโมสรตราด เอฟ ซี ในฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยครับคลิปหน้ามีอะไรมาฝากติดตามได้ในช่องนิรันดร์บอลไทย นิรันดร์บอลไทยเรื่องราวของฟุตบอลไทยฟุตบอลไทยแลนด์ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทยช่องนิรันดร์บอลไทยกันด้วยนะครับ